สวัสดีเด็กผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยช่องเด็กซ่าแมนยูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าด้วยนะครับเริ่มต้นด้วยข่าว ทำไมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถดึงดูดความสนใจจากกลุ่มทุนได้มากกว่าสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลหลายฝ่ายได้วิเคราะห์การประกาศของตระกูลเกลเซอร์ว่าต้องการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อแผนการขายทีมของลิเวอร์พูลที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ตระกูลเกลเซอร์ออกมาเผยว่าต้องการจะขายสโมสรที่พวกเขาอยู่ครอบครองมานานกว่า สิบเจ็ด ปีเช่นกันแม้ตลอดเกือบทศวรรษที่ผ่านมาแมนยูไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยในรูปแบบของโทรฟี่แชมป์ยิ่งเมื่อเทียบกับลิเวอร์พูลแม้แต่แฟนบอลปีศาจแดงก็ต้องยอมรับแต่โดยดีว่าพวกเขาตามหลังทีมลิเวอร์พูลอยู่หลายก้าวแต่หากจะพูดถึงในแง่ของประวัติศาสตร์และฐานแฟนบอลที่มีอยู่ทั่วโลกยูไนเต็ดก็ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับศึกแดงเดือดยังคงเป็นแมตช์การแข่งขันที่แฟนบอลติดตามมากที่สุดอย่างไรก็ตามครับในอีกสองหรือสามเดือนข้างหน้าพวกเขาทั้งคู่อาจจะได้เจ้าของสโมสรใหม่แล้วนี่เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันครับเมื่อสองทีมที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวทีพรีเมียร์ลีกต้องการขายสโมสรของพวกเขาในเวลาเดียวกันกูรูลูกหนังหลายคนรวมถึงคีแรนแม็กไกวร์ผู้เชี่ยวชาญการเงินด้านฟุตบอลได้ออกมาวิเคราะห์ถึงเหตุผลของการประกาศขายทีมครั้งนี้ของทั้งตระกูลเกลเซอร์และแฟนเวย์สปอร์ตสกรุ๊ปว่าน่าจะมาจากเพราะความฝันของพวกเขาที่จะสร้างเม็ดเงินมหาศาลจากการเข้าร่วมโปรเจกต์ซูเปอร์ลีกนั้นได้ล่มสลายไปแล้วและไม่น่าจะสามารถผลักดันให้โปรเจกต์ดังกล่าวเกิดขึ้นได้จริงอีกครั้งในอนาคตด้วยทำให้พวกเขามองว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วในการขายเพื่อฟันกำไรจากธุรกิจนี้คีแรนแม็กไกวร์มองว่าการประกาศขายทีมของตระกูลเกลเซอร์อาจจะส่งผลกระทบต่อแผนการขายทีมของ Fenway Sports Group เพราะนั่นหมายถึงว่าอาจจะทำให้กลุ่มทุนต่างๆที่กำลังพิจารณาเข้าเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลนั้นชะลอแผนของพวกเขาออกไปก่อนเพื่อพิจารณาอีกทางเลือกที่อาจจะดูน่าดึงดูดมากกว่าอย่างสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงอยู่ว่าอาจจะไม่ทำให้กลุ่มทุนทั้งหมดหันมาสนใจยูไนเต็ดหรือทำให้สโมสรลิเวอร์พูลกลายเป็นสโมสรที่ดูไม่น่าสนใจสำหรับนักประมูลทั้งหลายเพียงแต่สำหรับกลุ่มทุนบางกลุ่มมองว่ายูไนเต็ดอาจจะเป็นข้อเสนอที่น่าดึงดูดมากกว่าคีแรนแม็กไกวร์อธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมยูไนเต็ดน่าสนใจมากกว่าเมื่อเทียบกับลิเวอร์พูลเขาบอกว่า ถ้าอิงจากทุกอย่างที่เป็นปัจจุบันสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะดูเป็นข้อเสนอที่ดีกว่าและมั่นคงกว่ายูไนเต็ด เพราะพวกเขาเพิ่งลงทุนเงินกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์กับสนามซ้อมใหม่และการปรับปรุงสนามแอนฟิลด์ก็มีแผนจะแล้วเสร็จในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอีกด้วยในขณะที่แผนการปรับปรุงสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดรังเหย้าของผีแดงรวมถึง facility และลานจัดเลี้ยงต่างๆภายในสโมสรนั้นยังอยู่ระหว่างการกำหนดแผนว่าจะทำได้เมื่อไหร่ แต่คีแรนแม็กควายมองว่าจุดนี้แหละครับที่ทำให้ยูไนเต็ดกลายเป็นข้อเสนอที่น่าดึงดูดมากกว่าสำหรับเจ้าของใหม่ในระยะยาว ลองนึกดูครับว่าถ้าเจ้าของใหม่ตัดสินใจทุบโอลด์ทราฟอร์ดแล้วสร้างใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมให้ทันสมัยกว่าเดิม แม้ว่าต้องลงทุนมหาศาลแต่มันก็จะเป็นการ turnaround ครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับสโมสรแห่งนี้เช่นกันนั่นแปลว่า รางวัลตอบแทนที่จะย้อนกลับมาในอนาคตก็ต้องมหาศาลเช่นกัน คีแรนแม็กควายกล่าวอีกว่าถ้าผมจะต้องเลือกซื้อระหว่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนถ้าผมมองแค่ระยะ สี่ หรือ ห้า ปีข้างหน้า ผมก็จะซื้อลิเวอร์พูลโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ถ้าผมคิดจะลงทุนและอยู่กับมันไปนานๆเหมือนอย่างที่ตระกูลเกลเซอร์อยู่มาเกือบ ยี่สิบ ปี ก็จะไม่มีเหตุผลว่าทำไมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงไม่น่าดึงดูดมากกว่าสำหรับผม คุณสามารถดูได้จากผลตอบแทนที่สเปอร์กำลังได้รับตอนนี้จากการลงทุนครั้งสำคัญของพวกเขา ตอนนี้สเปอร์ได้เงินจากเฉพาะงานจัดเลี้ยงภายในสโมสรสูงถึง แปดแสน ปอนด์ต่อแมตช์การแข่งขัน สเปอร์ที่เคยมีรายได้เพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทต่อปีจากรายได้บัตรเข้าชมเกม ตอนนี้พวกเขาได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์หรือ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท คีแรนแม็กไกวร์กล่าวเสริมว่าคุณลองนึกถึงสนามโอลด์ทราฟอร์ดที่ใหญ่และทันสมัยกว่า เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบวงจร จะสามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขาต่อปีได้มากขนาดไหน แล้วคูณด้วย สิบห้า หรือ ยี่สิบ ปีพวกเขาจะสามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมข้อเสนอขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากตระกูลเกลเซอร์จึงดูน่าสนใจและน่าดึงดูดมากกว่าสโมสรลิเวอร์พูลของเฟนเวย์สปอร์ตสกรุ๊ปเด็กผีเห็นด้วยหรือไม่ล่ะครับ ตำรวจโกรธแล้วนะทำไงดี Greater Manchester Police แถลงการว่ามี สามสิบเก้า คนถูกตัดสินลงโทษจากการทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ในระหว่างการประท้วงตระกูลเกลเซอร์ที่สนามโอลด์ทราฟอร์ดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแฟนบอลปีศาจแดงรวมตัวกันประท้วงที่หน้าสนามรวมถึงการบุกเข้าไปในสนามจนทำให้เกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลต้องถูกยกเลิกไป ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้แฟนบอลต้องมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บถึง สามสิบหก รายในขณะเข้าไประงับเหตุล่าสุดทางตำรวจ Greater Manchester ประกาศว่ามีบุคคล สามสิบเก้า คนที่ได้รับโทษจากการกระทำในครั้งนี้ โดยมีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงห้าสิบสอง ปี วาซิมชาวดรีผู้ช่วยหัวหน้าตำรวจแถลงว่าทีมสอบสวนของ จี เอ็ม พี ได้ทำการสอบสวนอย่างละเอียดเกี่ยวกับความผิดปกตินี้ การติดตามสอบถามและข้อมูลข่าวกรองจำนวนมากที่ได้รับจากสาธารณะเช่นเดียวกับการวิเคราะห์กล้องวงจรปิด และการระบุตัวตนอย่างละเอียดเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจบุคคลเหล่านี้อยู่ และพวกเขาจะต้องเผชิญกับผลที่ตามมาจากการกระทำที่น่ากลัวในเวลานั้นเจ้าหน้าที่ของเรายอมเสี่ยงชีวิตในทุกวันเพื่อให้ผู้คนในมหานครแมนเชสเตอร์ปลอดภัย แต่เป็นที่น่าละอายเป็นอย่างยิ่งที่ใครก็ตามที่ตั้งใจทำร้ายเจ้าหน้าที่ เราจะไม่ทนกับเหตุการณ์นี้ เอาไงดีครับพี่ ฟอร์มของโคดี้กักโปร้อนแรงไม่หยุด มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้ว สามสิบห้า ครั้งเฉพาะฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เปิดสถิติสุดโหดของโคดี้กักโปเป้าหมายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฉายแสงกับเนเธอร์แลนด์หลังยิงได้อีกแล้วในเกมที่ว่าเขาเจอกับเอกวาดอร์ซึ่งกลายเป็นประตูที่เร็วที่สุดในฟุตบอลโลกครั้งนี้ สถิติที่น่าสนใจของโคดี้กักโปกองหน้าฟอร์มแรงของทีมชาติเนเธอร์แลนด์หลังจากยิงสุดสวยในฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองกลุ่ม เอ จากการกดด้วยเท้าซ้ายหน้าเขตโทษเสียบเสาแรกอย่างเด็ดขาด เป็นประตูขึ้นนำทีมชาติเอกวาดอร์ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ หก ก่อนมาโดนเอนเนอร์วาเลนเซียตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในนาทีที่ สี่สิบเก้า ทำให้ประตูนี้ของโคดี้กักโปกลายเป็นลูกยิงที่เร็วที่สุดในฟุตบอลโลกครั้งนี้ แทนที่ประตูของเครกกูดวินกองหน้าทีมชาติออสเตรเลียที่ยิงได้ในนาทีที่ เก้า ของเกมนัดแรกกลุ่มดีซึ่งแพ้ทีมชาติฝรั่งเศส หนึ่งสี่ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ไม่เพียงเท่านั้นครับโคดี้กักโปซึ่งตัวเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาตั้งแต่ตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมายังมีส่วนร่วมกับการทำประตูไปแล้วถึง สามสิบห้า ลูก ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เมื่อนับรวมทั้งในสโมสรและทีมชาติ แบ่งเป็น สิบเจ็ด ประตูและ สิบแปด แอสซิสต์ดังนี้ครับ กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ สี่ ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นั่นคือฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง สอง ประตูยูฟ่าเนชั่นลีก สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์กับ พี เอส วี ไอโฮเฟน สิบสาม ประตู สิบเจ็ด แอสซิสต์แบ่งเป็นในเอเรดิวิซีลีก เก้า ประตู สิบสอง แอสซิสต์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือก หนึ่ง แอสซิสต์ยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม สาม ประตู สอง แอสซิสต์ส่วนอีก หนึ่ง ประตูและ สอง แอสซิสต์ทำได้ในรายการโยฮันครัฟชิลและดัชซูเปอร์คัพฟอร์มแบบนี้นักเตะก็มีใจให้กับทีมของเราด้วย ตลาดเดือนมกราคมนี้จัดเลยดีไหมครับเด็กผี และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เด็กซ่าแมนยูนำมาฝากกันในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ